หลังจากช่วงท้ายของตอนเปิดมีการ mention อย่างชัดเจนจากปากของน้องเอมิลี่ทูตเซราฟิมตัวน้อยว่าตอนนี้สวรรค์กำลังสั่งล็อกดาวน์หลังการเสียชีวิตของอดัมหัวหน้าเทวทูตปราบปีศาจที่ก่อตั้งขึ้นมาจากคำสั่งของเซราที่มองว่านรกกับวิญญาณบาปนั้นเป็นภัยทำให้ EP ที่ 2 นี้เรื่องจะโฟกัสไปที่สวรรค์แบบเต็มๆและมีประเด็นที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะประเด็นของวิญญาณที่ถูกชำระล้างบาปเซอร์เพนเชียสตัวแปรสำคัญที่อาจจะเป็นหัวใจในการเชื่อมสวรรค์กับนรกก็เป็นได้ แหมต้อนรับกันอบอุ่นจังเลยนะเรื่องเปิดมาก็ให้เห็นเซอร์เพนเชียสพูดอะไรอบอุ่นหัวใจแต่ อบอุ่นบ้าอะไรล่ะเพราะพี่แกกำลังประชดอยู่ต่างหากเพราะนอกจากสงครามตอนท้ายของซีซั่นแรกจะทิ้งความหายนะเอาไว้ให้กับทางสวรรค์แล้ววิญญาณบาปที่ถูกชำระล้างจนบริสุทธิ์และถูกส่งขึ้นมาสวรรค์อย่างเขาเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอีกด้วยเหล่าบรรดาเทวทูตต่างๆที่มารวมตัวกันในห้องแห่งพระวจนะจึงแตกตื่นกันใหญ่และไม่ใช่ในแง่ดีด้วยนะครับเพราะปัญหาต่างๆประเดประดังเข้ามาหาเซราไม่ว่าจะเรื่องสงครามเรื่องดีลกับนรกไหนจะมีเรื่องเทวทูตกวาดล้างที่แอบทำแบบลับๆอีกต่างหากคราวนี้คำถามสำคัญที่ทุกคนสงสัยก็คือแล้ว Morning Star เทวทูตตกสวรรค์ตนนั้นจะกลับมาที่นี่ไหมหมอนั่นจะกลับมาแก้แค้นและมาเอาคืนสวรรค์หรือเปล่าซึ่ง Morning Star ที่ว่าก็หมายถึงลูซิเฟอร์ Morning Star เทวทูตตกสวรรค์นั่นแหละครับเรียกว่าตอนนี้วุ่นวายกันไปหมดแล้วครับจนสุดท้ายเซราเลยเลือกจะแก้ไปทีละปมอย่างแรกก่อนเลยเจ้ามาที่นี่ได้ยังไงวิญญาณบาปเจ้าแอบลักลอบเข้ามาเหรอหรือ Morning Star เป็นคนส่งเจ้ามาแม้ที่จริงแล้วเซราก็จะเห็นพร้อมๆกับเอมิลี่เลยนะว่าเซอร์เพนเชียสลอยเลื่อนขั้นขึ้นมาแบบดื้อๆเลยและระหว่างที่เซราต้องการคำตอบจากเซอร์เพนเชียสที่เจ้าตัวก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกันลูทมือขวาของอดัมบุคคลที่แค้นที่สุดเพราะหัวหน้าเขาถูกสังหารก็ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นนอกจากการล้างแค้นนรกไอ้พวกวิญญาณบาปมันต้องตายหมดเท่านั้นและเราจะเห็นความเดือดดาลของลูทแบบสุดๆในตอนนี้แหละครับเพราะส่วนหนึ่งเธอก็สูญเสียแขนไปในการต่อสู้ด้วยสังเกตที่แขนว่าแขนของเธอตอนนี้ก็จะได้เป็นแขนเหล็กมาทดแทนแล้วแต่มันก็ไม่สามารถชดเชยกับสิ่งที่เสียไปได้อยู่ดีทว่าก่อนที่เรื่องจะเลยเถิดกันไปใหญ่เนี่ยก็จะมีแสงสีทองปรากฏขึ้นมาต่อหน้าทุกๆคนมันคือแสงแห่งเสียงของพระวจนะหรือ Speaker of God เทพีผู้เป็นตัวแทนแห่งพระเจ้าเธอโผล่มาเพื่อหยุดการโต้เถียงและจะขอฟังความจากปากของวิญญาณบาปผู้ถูกชำระล้างด้วยตัวเองและเมื่อมีโอกาสเซอร์เพนเชียสก็เลยเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตให้ฟังตอนนั้นในปี 1888 ที่ลอนดอนเขานั้นเคยเป็นนักประดิษฐ์มาก่อนเขาเป็นคนชอบเก็บตัวเป็นเนิร์ดที่อยู่แต่ในห้องแต่ว่าเขาก็ชอบมองผู้คนใช้ชีวิตอยู่หลังหน้าต่างด้วยเช่นกันคืออย่างน้อยไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตร่วมกับพวกเขาก็ขอแค่มองอยู่ตรงนี้ก็เป็นสุขใจแล้วแต่อยู่ไปอยู่มาวันหนึ่งเพนเชียสได้มองไปเห็นหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่งเดินอยู่นอกหน้าต่างพี่แกก็จ้องไม่ละสายตาเลยอีกไม่นานเขาจะต้องตกหลุมรักสาวคนนี้แน่ๆแต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับเมื่อมีเงาลึกลับบางอย่างย่างกลายเข้ามา และสังหารเธออย่างโหดเหี้ยมเขายอมรับว่าเขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างและรู้ตัวคนร้ายด้วยแต่เขากลับกลัวและไม่กล้าทำอะไรเลยสิ่งที่เขาทำนั้นคือเลือกที่จะไม่แยแสและเก็บงำเรื่องนี้ไว้กับตัวเองเพราะชายคนนั้นที่ลงมือสังหารเป็นลูกค้าของเขาและมีอำนาจมากๆสุดท้ายไอการที่เขาไม่แยแสกับเรื่องนี้เนี่ยไอหมอนั่นมันก็ยังออกล่าผู้หญิงและสังหารผู้หญิงไปอีก5ศพจนได้ฉายานามว่าแจ็ค The Ripper ฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังที่ยังไม่มีใครจับตัวได้มาจนถึงทุกวันนี้เพนเชียสแบกความรู้สึกผิดนี้ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตและตกลงมายังนรกก่อนจะมาอยู่ตรงนี้นี่แหละเขานั้นร้องไห้รู้สึกผิดทั้งหมดกับสิ่งที่ตัวเองทำกับสิ่งที่ไม่เคยแยแสและคราวนี้เพื่อนๆในนรกก็กำลังอยู่ในอันตรายเชอรี่บอมเธอกำลังจะมีภัยและผมจะต้องทำคราวนี้ผมจะต้องลงมือช่วยเธอให้ได้เท่านั้นและด้วยใจที่โอบอ้อมอารีที่เซอร์เพนเชียสแสดงออกมาเนี่ยทำให้พระวจนะสัมผัสได้ทันทีว่าวิญญาณดวงนี้ได้รับการไถ่บาปแล้วการเสียสละและห่วงใยชีวิตคนอื่นมากกว่าตนนั้นคือความดีที่ยิ่งใหญ่มากๆณบัดนี้วิญญาณของเจ้าเป็นอิสระแล้วเจ้าได้รับการไถ่บาปอย่างสมบูรณ์เจ้าไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรอีกแล้วบุตรแห่งข้าคำพูดของพระวจนะทำเอาทุกคนน้ำตาแตกกันหมดมันเป็นซีนที่สวยงามมากๆสวรรค์ขอต้อนรับเจ้าเพโดตันตอนนี้นอกจากจะได้รับการไถ่บาปอย่างสมบูรณ์แล้วพี่แกยังได้ชื่อใหม่มาด้วยนะครับแต่เจ้าตัวยืนยันว่าจะขอใช้ชื่อเดิมให้เกียรติชีวิตในนรกที่เคยฝ่าฟันมาอย่างเซอร์เพเชียสนั่นเองเหตุการณ์นี้นะครับทุกคนคือพอใจคำชี้ขาดของพระวจนะกันหมดแหละเว้นก็แต่ลูทที่ยังเดือดดาลไม่เลิกยังไงเธอก็ไม่เชื่อว่าไอ้พวกวิญญาณชั่วมันจะไถ่บาปได้พวกเนี้ยมันเสแสร้งมันได้รับคำสั่งมาพวกท่านเป็นอะไรกันหมดนรกมันกำลังวางแผนลุกฮือต่อหน้าสวรรค์นะท่านและมันส่งไอ้เจ้านี่มาปั่นหัวพวกเราแต่ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ไม่มีใครฟังแล้วแหละครับเพราะสวรรค์ช่างเล่นตลกแทนที่การเสียชีวิตของอดัมเนี่ยจะทำให้เธอได้กลายมาเป็นหัวหน้าเทวทูตปราบปีศาจแทนในฐานะอดีตมือขวาแต่คนที่ได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าแทนกลับเป็นเอเบลบุตรแห่งอดัมที่ทำอะไรไม่เป็นเลยซะอย่างนั้นเรียกว่าเวลานี้นั้นลูทถูกกดดันจากทุกฝ่ายอย่างหนักเพราะคำชี้ขาดถูกตัดสินไปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วด้วยสวรรค์จะไม่ยอมมือเปื้อนเลือดอีกและความรุนแรงทั้งหมดจะต้องจบสิ้นลงณตรงนี้ก่อนที่การประชุมจะจบลงซะแบบนี้เลยหลังการประชุมในห้องแห่งพระวจนะเซราก็จะมาเคลียร์หลังไมค์กับลูทต่อได้ความว่าลูทเนี่ยไปสั่งให้ลิลิธที่มีสัญญาลึกลับบางอย่างกับสวรรค์ลงไปเคลียร์กับลูกสาวในนรกซะทำให้เซรานั้นโกรธมากๆเพราะมันอยู่นอกเหนือหน้าที่ของลูทไปแล้วต่อจากนี้ถ้าเธอยังไม่วางมือและไปรายงานตัวต่อเอเบลหัวหน้าคนใหม่ของเธอจะถือว่าเธอนั้นเป็นกบฏต่อสวรรค์ลูทก็เลยจำใจต้องหยุดทุกอย่างแต่ในใจเนี่ยก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นเหมือนกับระเบิดเวลาที่รอวันระเบิดนั่นแหละครับโดยในช่วงนี้ภาพก็จะตัดมาที่ปริศนาชิ้นใหญ่ที่ยังไม่ได้รับการไขเลยเราจะได้เห็นลิลิธสาวงามแม่ของชาลีและภรรยาของลูซิเฟอร์เธอนั้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูด้วยก็เรียกว่าหน้าจอนั้นแสดงให้เห็นว่ามีคนโทรเข้ามาถึง725 สายแล้วนะครับและกว่า38 สายนั้นเป็นของชาลีส่วน 687 สายที่เหลือก็ของลูซิเฟอร์ล้วนๆนั่นแหละครับแหมไม่ค่อยคิดถึงเลยนะแต่ยังไงเธอก็จำใจต้องเมินพวกเขาต่อไปด้วยเหตุผลบางอย่างที่เราไม่อาจทราบได้เอาล่ะไหนๆก็เครียดกันมาเยอะแล้วนะครับมาเรื่องที่สบายใจกันบ้างดีกว่าเพราะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เอมิลี่พี่เลี้ยงจำเป็นของเซอร์เพนเชียสจะพาพี่แกทัวร์สวรรค์แบบจริงๆจังๆพร้อมด้วยเพลงแบบมาเป็นชุดซึ่งเราก็จะได้เห็นสวรรค์ในทุกๆด้านมากขึ้นมันเป็นดินแดนสุขีของจริงที่ใครก็ใฝ่ฝันจะไปแต่ในเพลงเดียวกันนั้นก็จะมีข้อขัดแย้งอยู่คือคำร้องของเซอร์เพนเชียสเขานั้นเป็นห่วงเพื่อนที่นรกมากๆโดยเฉพาะเชอรี่บอมสาวที่เขาแอบรักและพยายามประดิษฐ์สิ่งของหาทางออกจากสวรรค์แต่ยังไงก็ไม่สำเร็จมันก็เลยเป็นความทุกข์ใจอยู่ข้างในแม้วิญญาณของเขาจะบริสุทธิ์อยู่บนสวรรค์แล้วก็ตามขณะเดียวกันนี้เองเซราก็จะมาไถ่โทษกับพระวจนะกับสิ่งที่ทำลงไปเธอเป็นหัวเรือหลักเลยที่ให้กำเนิดเทวทูตปราบปีศาจขึ้นมาเพราะคิดว่าสิ่งที่ทำไปมันถูกต้องแต่ตอนนี้เซรานั้นรู้แล้วว่าเธอคิดผิดมาตลอดวิญญาณบาปก็สามารถมีศรัทธาได้พวกเขามีโอกาสจะกลับมาเป็นวิญญาณที่ดีได้เหมือนกันและทำให้เธอนั้นหวนย้อนไปถึงกี่ดวงวิญญาณแล้วที่สูญเสียไปพวกนั้นก็อาจจะกลับใจได้เหมือนกันเธอก็เลยเริ่มร้องเพลงออกมาอีกเพื่อระบายความอัดอั้นในใจแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับพระวจนะก็มอบคำสั่งสอนมาให้เพื่อให้เซราใช้ข้อผิดพลาดทั้งหมดมาเป็นบทเรียนในการนำสวรรค์ไปต่อข้างหน้าอย่างสมภาคภูมินั่นเองแหละครับก่อนภาพจะตัดกลับมาที่ลูธอีกครั้งตอนนี้เธอกำลังถูกความมืดกัดกินในจิตใจอย่างหนักมันเต็มไปด้วยความโกรธแค้นการถูกทอดทิ้งและความโดดเดี่ยวไม่นานจากนั้นเธอก็จะเห็นภาพหลอนเป็นพี่อดัมคนดีคนเดิมซึ่งมาในฐานะด้านมืดของลูธนั่นแหละและเจ้าอดัมตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่คอยยุยงให้ลูธทำเรื่องผิดพลาดไปตลอดหลังจากนี้ในเวลาต่อมาเซราจะเรียกประชุมระหว่างเธอผู้เฝ้าประตูอย่างเซนต์ปีเตอร์แล้วก็เอเบลหัวหน้าเทวทูตปราบปีศาจคนปัจจุบันเซรายอมรับว่านรกกำลังโกรธแค้นและกำลังลุกฮือต่อต้านสวรรค์อย่างหนักแต่เราจะใช้วิธีแบบเดิมไม่ได้แล้วความรุนแรงจะไม่เกิดขึ้นจากฝั่งของเราอีกแต่ข้ายังไม่รู้ว่าจะต้องแก้ปัญหายังไงในตอนนี้ซึ่งทีมงานแต่ละคนตอนนี้แหละก็เนี่ยถามอะไรไปก็ไม่ได้ความสักเท่าไหร่คุยกับหุ่นยังจะดีสักกว่าการประชุมจึงจบลงแบบแทบไม่มีอะไรคืบหน้าทำให้เซรานั้นต้องแบกความกดดันมหาศาลไว้ที่ตัวคนเดียวจนเทวทูตชั้นสูงขั้นเซราฟีมยังอุทานออกมาเลยว่าแม่งเอ้ยเลยคิดดูละกันว่ากดดันขนาดไหน และภาพก็จะตัดมาที่เซอร์เพนเชสกับเอมิลี่อีกครั้งพี่งูของเราคิดถึงเจ้าไข่ในนรกมากๆไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นน่ะเขาก็ถูกอดัมบึ้มมาพร้อมกับพวกไข่นี่นะแต่พวกนั้นทำไมถึงไม่ตามมาอยู่นี่ด้วยทำไมต้องเป็นเขาคนเดียวมันก็แปลกๆนะเนี่ยทำไมการไถ่บาปถึงได้ผลกับเขาแค่คนเดียวซะอย่างนั้นเรื่องนี้ ยังไม่มีคำตอบเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เคยเกิดเรื่องแบบนี้นะงานนี้เอมิลี่ก็เลยทนเห็นเซอร์เพนเชียสเศร้าแบบนี้ต่อไปไม่ได้ก็เลยเสกเจ้าไข่ทองออกมาทดแทนมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแบบ 100% แต่ก็คงจะพอทดแทนได้บ้างแหละนะครับขณะเดียวกันรูทก็จะสติแตกไปเรื่อยๆและจะเห็นภาพอดัมแบบชัดเจนมากขึ้นหมอนี่มันจะคอยออกมาปั่นหัวยุยงให้รูททำเรื่องที่ไม่ควรทำมากมายนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะต่อจากนี้แผนการของข้าคือการลงไปนรกและกวาดล้างพวกแม่มให้หมดเพราะด้วยเพลงจังหวะร็อกอันหนักหน่วงที่ฟังแล้วรู้สึกขนลุกสุดๆเพลง part เนี้ยคือดีมากๆและสัมผัสได้ถึงความก้าวร้าวของรูทแบบเต็มสูบระเบิดเวลาลูกนี้กำลังนับถอยหลังแล้วเตรียมตัวให้ดีล่ะไอ้พวกนรกสถานการณ์บนสวรรค์ตอนนี้ดูท่าจะตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆครับเพราะแม้เอมิลี่จะเซอร์ไพรส์เซอร์เพนเชียสด้วยภาพวาดของเพื่อนๆหวังว่าพี่แกคงจะหายเหงาบ้างสักเล็กน้อยก็ยังดีแต่เหตุการณ์หลังจากเนี้ยก็ชวนให้เครียดอยู่ดีแหละครับเพราะเซราจะตัดสินใจประกาศต่อทุกท่านบนนี้ว่าสงครามที่ผ่านมาทำให้ทุกท่านเป็นกังวลใจมากๆเพราะงั้นเราจะตัดสินใจทำการล็อกดาวน์สวรรค์ปิดตายและตัดขาดจากอาณาจักรอื่นทันทีและจะมีผลณบัดนี้ด้วยวิญญาณทุกดวงจะต้องถูกตรวจตราอย่างเข้มข้นขณะเข้าและออกจากสวรรค์ก่อนที่เซราและเหล่าเซราฟิมจะรวมตัวกันเปิดม่านพลังยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าสร้างเป็นโดมปกป้องสวรรค์จากโลกภายนอกและอาณาจักรอื่นๆทันทีแต่ทว่าเรื่องเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะเมื่อเซอร์เพนเชียสทักมาว่าเรื่องนี้มันถือว่าสถานการณ์เลวร้ายไหมนะแล้วชาลีในนรกควรจะรู้ไหมเอมิลี่ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอุ๊ยเธอต้องรีบไปแจ้งชาลีนี่แน่ก็เลยแอบว้าไปทิ้งให้เซอร์เพนเชียสนอนร้องไห้กับเจ้าไข่ทองคำและอ้อนวอนต่อทุกสิ่งไม่ว่าอะไรเขาก็ยอมขอแค่ได้กลับไปเจอเพื่อนๆอีกครั้งโดยเฉพาะสาวที่ตัวเองรักพร้อมกับภาพของสวรรค์ที่กำลังถูกล้อมด้วยม่านพลังเข้มข้นต่อจากนี้ดูท่าว่าอะไรๆมันจะเดือดดาลขึ้นแบบมากๆแน่นอนล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ EP ที่ 2 ในซีซั่นที่ 2 นี้ก็จะเล่าในมุมมองของสวรรค์แบบเต็มร้อยแหละนะครับก็จะให้เราได้เห็นมุมมองของสวรรค์มากขึ้นได้เห็นพวกเทวทูตใช้ชีวิตเพิ่มเติมนะก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันแต่หลังจากนี้เนี่ยสิมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็ฝากทุกคนติดตามกันต่อไปด้วยนะครับและก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Hazbin Hotel มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับและถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้กันได้นะแล้วก็ในช่วงนี้เรามีทำร้าน comic เป็นของตัวเองด้วยนะครับใครที่เป็นสายนี้มาจอยกันได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันมาตลอดแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ